ราการนะครับก็ มาจัด Facebook Live นะครับทางแทนคุณพ่อนะครับก็คือนายแพทย์เหวงโตจิราการนะครับซึ่งตอนนี้ไปปฏิบัติภารกิจประชาธิปไตยนะครับอยู่ที่เรือนจำคลองเปรมนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่เราจะเข้า เรื่องที่ต่อเนื่องจากเมื่อวานก็คือเรื่องของพรรคสหประชาไทย นะครับซึ่งเป็นตัวแทนของพรรคทหารที่เคยสามารถที่จะเข้ามานั่งบริหารรัฐบาล ในอดีตได้ นะครับ เมื่อตอนที่แล้วเนี่ยผมเล่าไปแล้วว่าพรรคสหประชาไทยเนี่ยเขาเข้ามาในอำนาจได้อย่างไร นะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าเรื่องต่อในวันนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพรรคสหประชาไทยจนนำสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่มาโค่นล้มพรรคสหประชาไทยเองเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนครับก็คือท่านจอมพลถนอมกิติขจรนะครับผู้ก่อตั้งพรรคตัวเองเนี่ยแหละครับ วันนี้เนี่ยก็จะขอแจ้งข่าวที่เกี่ยวข้องกับทางแกนนำนปชนะครับซึ่งในตอนนี้เข้าไปปฏิบัติภารกิจประชาธิปไตยอยู่ในเรือนจำนะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าทางเรือนจำเนี่ยจะไม่ได้ให้เข้าเยี่ยมแกนนำ ได้นะครับโดยให้เหตุผลในเรื่องของการกักกันตัวเพื่อป้องกันโรคโควิด -19 นะครับแต่ว่า ทุกท่าน สามารถที่จะเขียนจดหมายส่งไปให้กำลังใจกับแกนนำได้นะครับโดย จดหมายเนี่ยครับก็ จะ ได้รับการส่งเนี่ยเข้าไปในเรือนจำ นะครับแล้วก็แกนนำก็จะได้อ่านกันนะครับซึ่งหลายๆท่านที่อาจจะอยากจะมาเยี่ยม แต่ว่ามาเยี่ยมไม่ได้ก็อาจจะใช้วิธีนี้ก่อน นะครับโดยรายละเอียดของจดหมายนะครับก็ให้จ่าหน้าซองนะระบุชื่อของ และนามสกุลของแกนนำนะครับอย่างเช่นนายแพทย์เหวงโตจิราการ นะครับ คุณวิภูแถลงพัฒนาภูมิไทย นะครับคุณวีรการมุสิกพงศ์ นะครับคุณณัฐวุฒิใสเกลืออย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ต่อท้ายชื่อด้วยคำว่าแดน2นะครับ แล้วก็ส่งมาที่ 33 เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครแขวงลาดยาวเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครนะครับ10900นะครับย้ำนะครับส่งมาที่33เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร แขวงลาดยาวเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร10900นะครับโดยจดหมายเนี่ยเขาก็มีกติกานะครับว่าข้อความยาวไม่เกิน15บรรทัด นะครับแล้วก็เขียนในหนึ่งหน้ากระดาษ A4 นะครับแล้วก็ข้อความเนี่ยขอความกรุณาให้ใช้ข้อความที่สุภาพ ไม่รุนแรง ไม่หยาบคาย แล้วก็ไม่ขัดต่อศีลธรรม นะครับซึ่งอันนี้ผมก็เข้าใจนะครับว่าหลายๆท่านเนี่ยที่อาจจะมีความรู้สึกที่มันท้นอยู่ในหัวใจนะครับ ก็ยังไงก็ตามเนี่ยก็อยากจะเรียนว่าช่วยรบกวนว่าเวลาเขียนส่งเข้าไปเนี่ยให้ขอให้ใช้ถ้อยคำที่สุภาพ ไม่รุนแรง ไม่หยาบคายนะครับไม่ขัดต่อศีลธรรมนะครับแล้วก็ไม่เขียนเนื้อหาที่อาจจะละเมิดต่อกฎหมาย นะครับ นะครับเพื่อที่ทางแกนนำจะได้ยัง รับสิทธิ์เนี่ยในการที่จะ ได้อ่านจดหมายจากท่านทุกท่านนะครับซึ่ง ถ้าเกิดว่าท่านเขียนจดหมายแล้วนะครับท่านก็สามารถที่จะส่งรูปมาทางแฟนเพจของนายแพทย์เหวง โตจิราการ นะครับหรือทาง UDD News ก็ได้ครับถ้าจดหมายฉบับไหนมีเนื้อหาที่น่าสนใจนะครับทางเพจเนี่ยก็จะได้ นำรูปจดหมายเนี่ยลงมาเผยแพร่เพื่อให้ท่าน แฟนเพจท่านอื่นนะครับได้ ดูด้วย นะครับซึ่งก็อาจจะเป็นประโยชน์นะครับในต่อไป นะครับก็ผมก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ จะส่งจดหมายนะครับล่วงหน้าเลย นะครับ ทีนี้เนี่ยก็ เรากลับเข้ากันมาเข้าเรื่องนะครับว่า เมื่อวานนี้เนี่ยผมก็ได้คุยเรื่องของพรรคสหประชาไทยไปละ ว่ามีที่มาอย่างไรนะครับ แล้วก็สามารถที่จะชนะ เลือกตั้งสามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้อย่างไร นะครับซึ่ง ผมก็ลืมเล่าไปนิดนึงนะครับว่า เมื่อวานเนี้ยลืมเล่าไปนิดนึงว่าในตอนนั้นเนี่ยก็มีการกล่าวหาว่า ทาง ระดับนำเนี่ยของพรรคสหประชาไทยนะครับอย่างเช่นพลเอกกฤษศรีวราเนี่ยก็มีการใช้ทรัพย์สินของทางราชการอย่างเช่นเฮลิคอปเตอร์ของทางราชการเนี่ย ไปหาเสียง นะครับ ตามพื้นที่ต่างๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็เป็นการใช้วัสดุอุปกรณ์ของทางราชการในการที่จะได้มาซึ่งคะแนนเสียง นะครับ แล้วก็สสเขตส่วนใหญ่เนี่ยก็ จำนวนไม่น้อยเลยเนี่ยก็มาจากพรรคเสรีมนังคศิลาเดิมนะครับของจอมพลป.พิบูลสงคราม นะครับซึ่งเป็น คณะผู้ มีอำนาจเก่านะครับซึ่งทางคณะของสฤษดิ์และถนอมเนี่ยยึด โดยอ้างเหตุว่า ฉ้อราษฎร์บังหลวง ในเรื่องของการเลือกตั้ง นะครับทีนี้เนี่ยเมื่อตอนที่แล้วผมก็เล่าไปแล้วนะครับว่าพรรคสหประชาไทยเนี่ยก็คือได้คะแนนเสียงเนี่ยที่สูงกว่าพรรค อื่นๆทั้งหมดนะครับก็อย่างเห็นได้ชัดนะครับก็คือพรรคสหประชาไทยได้คะแนนเสียงใน75ที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยที่พรรคอันดับ2คือพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยได้คะแนนเสียงเพียงแค่57ที่นั่งนะครับซึ่งก็เลยทำให้ทางพรรคสหประชาไทยเนี่ย ได้สามารถที่จะจัดตั้งคณะรัฐมนตรีได้สำเร็จเมื่อวันที่ 11 มีนาคม พุทธศักราช 2512 นะครับก็ โดยมีก็คือจอมพลถนอมกิติขจรนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีพลเอก ประภาสจารุเสถียรนะครับเป็นรองนายกรัฐมนตรี นะครับคุณพจน์สารสินเนี่ยเป็นรองนายกรัฐมนตรี นะครับแล้วก็มีพลโทแสวงเสนานรงค์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสำนักนายกรัฐมนตรี นะครับซึ่งตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับว่าพลโทแสวงเสนานรงค์เนี่ยก็คือเป็นมือ ทำงานทางด้านการเมืองเนี่ยของจอมพลถนอมกิติขจรมาโดยตลอดนะครับเพราะว่า เมื่อผมไปค้นประวัติมานะครับก็คือท่านผู้นี้เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นฝ่ายเส ที่สำคัญคนหนึ่งเลยของจอมพลถนอมกิติขจรในการบริหารราชการ และก็ยึดครองอำนาจเนี่ยมาโดยตลอด นะครับโดยท่านก็มี ประวัตินะครับเคยไปเรียนใน ประเทศทางตะวันตกเนี่ย หลายชาตินะครับทั้งเบลเยียมทั้งอิตาลี นะครับแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ในช่วงประมาณช่วง สงครามโลกครั้งที่2พอดี นะครับก็เลยได้มีประสบการณ์ทางด้านงานทางด้านเศรษฐศาสตร์การเมืองมากกว่าทหารท่านอื่นด้วย นะครับแล้วก็ จอมพล ถนอมกิติขจรก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นะครับซึ่งอันนี้ก็ แน่นอนครับว่าธรรมเนียมของทางกลุ่มผู้มีอำนาจเนี่ยก็คงจะเหมือนกับท่านพลเอกประยุทธ์นั่นแหละครับที่ว่าไว้ใจใครไม่ค่อยได้เนี่ยต้อง มี ทหารของตัวเอง นะครับอยู่ในการควบคุม นะครับทีนี้เนี่ย ก็คือปรากฏว่านะครับ มาดูแล้วเนี่ยครับก็คือว่าในตอนนั้นเนี่ยมันมีความขัดแย้งหลังจากที่ชนะเลือกตั้งปุ๊บเนี่ยก็มีความขัดแย้งนะครับเลยนะครับอย่างเช่น บอกว่านะครับเวลาที่ รัฐบาลเนี่ยอาจจะประกาศนโยบายอะไรก็ตามเนี่ยปรากฏว่าบางทีเนี่ยก็ไม่ได้รับความเห็นชอบความเห็น ด้วยเนี่ยจากทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสังกัดของพรรคสหประชาไทยและก็บรรดาพรรคอิสระอื่นๆนะที่เข้ามารวมกลุ่มกันเป็นรัฐบาลเนี่ย ก็รู้สึกว่าเนี่ยการดูแล นะครับซึ่งก็คงคล้ายๆกับการเมืองในยุคนี้นะครับที่เขาเรียกว่าการดูแลกันนะครับว่าอาจจะ ได้งบประมาณเนี่ยในการที่จะลงพัฒนาพื้นที่หรืออะไรเหล่านี้เนี่ย น้อยกว่าที่ควรนะครับซึ่ง แล้วก็หลายๆ ครั้งเนี่ยการบริหารเนี่ยเขาก็มีการ บ่นว่านะครับ รัฐบาลภายใต้การบริหารของจอมพลถนอมกิติขจรเนี่ยมีอย่างปัญหาทางเศรษฐกิจก็มีนโยบาย ไม่แน่นอนอย่างเช่น พอข้าวขาดแคลนก็ห้ามส่งออกข้าวนอกประเทศทีหนึ่งนะครับแต่พอข้าวเหลือมากก็เลิกค่าพรีเมียม นะครับแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาการขาดดุลการชำระเงินแล้วก็การขาดดุลงบประมาณไปด้วย นะครับแล้วก็ปรากฏว่าสมาชิกพรรคแต่ละคนเนี่ยก็ไปกันคนละทางแล้วก็เรียกร้องต่อรองหาผลประโยชน์ในเรื่องของทางตำแหน่งในการบริหารต่างๆนะครับแล้วก็งบประมาณเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับซึ่ง มาคิดดูเนี่ยก็คงจะไม่ค่อยแตกต่างเนี่ยจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพรรคพลังประชารัฐในปัจจุบันนี้สักเท่าไหร่นะครับซึ่ง ในตอนนี้ก็จะเห็นว่าแต่ละกลุ่มแต่ละก๊วนภายใน พรรค เนี่ยก็พยายามที่จะมีบทบาทพยายามที่จะแสดงบทบาทของตัวเองเนี่ยออกมามากขึ้น นะครับซึ่งถ้าเรามาลองมองย้อนดูในปัจจุบันนี้นะครับก็จะเห็นว่าอย่างกรณีของพรรคพลังประชารัฐเนี่ย สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าแต่ละกลุ่มแต่ละก๊วนเนี่ยก็พยายามที่จะจับกลุ่มกันพยายามที่จะต่อรองเอาตำแหน่งรัฐมนตรีต่างๆนะครับแล้วก็ มีถ้าพูดกันตรงๆนะครับว่าก็คือรู้สึกว่ากลุ่ม อาจารย์สมคิดนะครับซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับการ วางตัวเนี่ยให้จัดการเรื่องปัญหาทางเศรษฐกิจเนี่ย ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจได้ดีเท่าที่ควร นะครับแล้วก็ไม่ค่อยดูแล นะครับคนภายในพรรคนะครับซึ่งก็เลยนำมาสู่การยึดอำนาจภายในพรรค นะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงตัว ของผู้ ระดับผู้บริหารภายในพรรค อย่างเช่นหัวหน้าพรรคอย่างท่านพลเอกประวิตรอย่างนี้เป็นต้น นะครับแล้วก็ ต่อมาเนี่ยก็คือมีความขัดแย้งเนี่ยที่ ตอนนี้มันก็ค่อนข้างจะรุนแรงเหมือนกันนะครับในพรรคพลังประชารัฐอย่างล่าสุดเนี่ยท่าน สมคิดจาตุศรีพิทักษ์เนี่ยก็มีออกมาแพรมๆนะครับเดี๋ยวผมขอ อนุญาตสักครู่นะครับก็คือว่าเมื่อวันที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยครับท่านก็พูดบอกว่าเนี่ย รู้กันอยู่แล้วว่าประเทศไทยในตอนนี้ กำลังเจอพายุ คงไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียว ทุกประเทศในโลกกำลังเจอพายุลูกใหญ่ ดังนั้นพายุลูกใหญ่ลูกนี้ถ้าไม่ตั้งรับดีๆจะเหนื่อยกันหมดเช่นสิงคโปร์ต้องยุบสภาเพราะคาดคะเนว่าเศรษฐกิจ อาจจะย่ำแย่ลงมายุบก่อนเลือกตั้งจะได้มีรัฐบาลที่มีประสิทธิภาพนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยท่านสมคิดจะส่งสารไปถึงใครเนี่ยก็ผมคิดว่าท่านผู้ชมก็คงจะตัดสินกันได้ นะครับว่าท่านสมคิดเนี่ยพยายามที่จะส่งสารไปถึงใคร นะครับ ทีนี้เนี่ยก็ มาในเรื่องของทาง ของพรรคสหประชาไทยนะครับซึ่งเขาก็ได้ มีความขัดแย้งภายในเนี่ยคล้ายๆกันนะครับซึ่งในยุคนั้นเนี่ยผมก็อาจจะเอามาบอกเล่ากันว่ามีความขัดแย้งอะไรบ้าง นะครับก็ ปรากฏว่าก็คือหนึ่งก็คือความขัดแย้งในเรื่องของการ คัดเลือกตัวผู้สมัคร นะครับก็คือ ยกตัวอย่างอย่างเช่นว่ามีกลุ่มของพลโทแสวง นะครับกลุ่มหนึ่งนะครับส่วนกลุ่มของพลเอกประภาสจารุเสถียรแล้วก็พลอากาศเอกทวีจุลทรัพย์เนี่ยก็กลุ่มหนึ่ง นะครับซึ่งก็เลยทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็เรียกว่าเป็นมุ้งที่อยู่ภายในกันนะครับ แล้วก็ อันที่สองนะครับก็คือทางฝ่ายความขัดแย้งระหว่างวัฒนธรรมการทำงานเนี่ยระหว่างทางกลุ่ม ที่เป็นกลุ่ม ข้าราชการทั้งทหารและพลเรือนกลุ่มหนึ่ง และก็กลุ่มนักการเมืองกลุ่มหนึ่งซึ่งเขาก็มีความพยายามที่จะผลักดัน นะครับทางด้านของ อำนาจนะครับ แล้วก็อันที่สามก็คือการก้าวก่ายการ บริหารราชการแผ่นดินนะครับก็คือทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ของฝ่ายรัฐบาลเนี่ยได้ใช้อำนาจต่อรองของตัวเองที่มากขึ้นในการที่จะขอ อภิสิทธิ์ต่างๆนะครับอย่างเช่นอภิสิทธิ์ทางการค้าการทำเหมืองแร่การฝากพรรคพวกตัวเองเนี่ย เข้าการศึกษา นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องปรากฏการณ์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อว่าท่านประยุทธ์นะครับแล้วก็ทาง สมาชิกหลายๆคนในพลังประชารัฐที่เป็นคสช.มาแต่เดิมเนี่ยอาจจะรู้สึกด้วยเช่นเดียวกันก็คือว่าถ้าคุณมีการเลือกตั้ง ปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่านักการเมืองที่อยู่ภายใต้สังกัดของคุณเองเนี่ย จะมีอำนาจต่อรองมากขึ้น นะครับถ้าเราลองยกตัวอย่างอย่างกรณีสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับ อย่าง ล่าสุดเนี่ยที่มีการเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดลำปางนะครับซึ่งทางสสที่ ชนะการเลือกตั้งเนี่ยก็เป็นพรรคพลังประชารัฐใช่ไหมครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทางเพื่อไทยเนี่ยก็เกิดการถอนตัวกระทันหัน นะครับแล้วก็ปรากฏว่านะครับก็สสท่านดังกล่าวเนี่ยก็ไป กราบนะครับ คุณธรรมนัสพรหมเผ่า นะครับซึ่งก็คือเป็นหัวหน้าของกลุ่ม ก๊วนทางการเมือง ภาคเหนือตอนล่างนะครับของพรรคพลังประชารัฐ นะครับ ซึ่งนั่นก็แปลว่าอะไรแปลว่าท่านธรรมนัสเนี่ย ก็จะมีอำนาจต่อรองมากขึ้น นะครับในการที่จะเรียกร้องอำนาจต่างๆในพรรคพลังประชารัฐซึ่งมันจะไม่เหมือนเดิมกับในกรณีที่ ก่อนหน้านี้เนี่ยที่อำนาจเนี่ยจะอยู่ในมือของคสช.อย่างเดียวเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อมีปัญหาในเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดินหลายๆ ครั้งแล้วก็ความขัดแย้งภายในเข้าก็เลยทำให้กฎหมายต่างๆเนี่ยบางทีก็ไม่ผ่านสภา นะครับ สุดนะครับแล้วก็มีการแข่งแย่งมีการเสนอตำแหน่งรัฐมนตรีเรียกว่าตัดกันไปตัดกันมา อย่างนี้นะครับแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นปัญหาก็คือเรื่องของผู้นำที่มาเป็นหัวหน้าพรรคต่อจากจอมพลถนอมกิติขจร นะครับซึ่ง ปรากฏว่านะครับในตอนนั้นเนี่ย ก็มีความคาดหมายว่าจะให้คุณประภาสจารุเสถียรนะครับซึ่งตอนนั้นเป็นพลเอกเนี่ยจะขึ้นมาต่อแต่ว่า บุคคลสำคัญในกลุ่มทำเนียบรัฐบาลอย่างเช่นพลโทแสวงเสนานรงค์ นะครับเขาไม่ต้องการให้จอมพลถนอมกิติขจรเนี่ยพ้นจากตำแหน่งผู้นำพรรคและของประเทศไป นะครับเพราะว่าก็คือ ถ้าพ้นไปปุ๊บเนี่ยกลุ่มของตัวเองเนี่ยก็เรียกว่าจะมีปัญหากันขึ้นมานะครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือความขัดแย้งอย่างเช่นอีกอันนึงนะครับที่เขาได้มีการลิสต์กันขึ้นมาก็คืออย่างเช่นความขัดแย้งระหว่างพลตำรวจเอกประเสริฐรุจิระวงศ์ นะครับซึ่งเป็นอธิบดีกรมตำรวจในตอนนั้นถ้าเปรียบเทียบกับยุคปัจจุบันก็คือผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับกับพลเอก ประภาสจารุเสถียรนะครับภายในกลุ่มซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอย่าลืมว่าในตอนนั้นนะครับว่ากรมตำรวจเนี่ยสังกัดอยู่กับกระทรวงมหาดไทย นะครับแต่ว่าทางพลตำรวจเอกประเสริฐรุจิระวงศ์ในตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่า ตัวเองเนี่ยก็คือมีฐานอำนาจที่มีความพอสมควร นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเผชิญหน้ากับ ไม่มีปัญหาทางเศรษฐกิจที่เรียกว่าไม่สามารถจะตั้งรับได้ดีความขัดแย้งภายในพรรคการเมืองและการมีอำนาจมากขึ้นนะครับของ กลุ่มการเมืองภายในแต่ภายในนะครับซึ่งเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยก็เลย ทำให้ จอมพลถนอมกิติขจรเนี่ยรู้สึกว่าความสามารถในการควบคุมสถานการณ์ของตัวเองเนี่ย มัน ทำได้ไม่ดีเหมือนกับแต่ก่อน นะครับสุดท้ายนะครับ ก็เลย ได้มีการรัฐประหารขึ้นนะครับในวันที่ 17 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2514 นะครับซึ่ง มีจอมพลถนอมนะครับกิติขจรเป็นหัวหน้าคณะทหารเข้าทำการรัฐประหารรัฐบาลของจอมพลถนอมกิติขจร นะครับฟังดูแล้วมันก็คือเป็นเรื่องตลกมาก นะครับแล้วก็ยกเลิกรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ยุบวุฒิสภายุบสภาผู้แทนราษฎร นะครับแล้วก็ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือจอมพลถนอมกิติขจรเนี่ยก็ได้ให้สัญญาว่า ยึดอำนาจครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการยึดอำนาจชั่วคราวและจะนำไปสู่การร่างรัฐธรรมนูญใหม่ นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับว่าการรัฐประหารตัวเองครั้งนี้เนี่ยของจอมพลถนอมกิติขจรสิ่งที่สำคัญก็คือเขาได้ผลักทำให้บรรดาขั้ว นักการเมืองต่างๆนะครับแล้วก็ขั้วอำนาจอื่นๆที่อยู่ในพรรคสหประชาไทยยกตัวอย่างอย่างเช่นพลตำรวจเอกประเสริฐรุจิรวงศ์นะครับหรือว่าพลเอกกฤษศรีวราที่เคยเรียกว่าจะมีบทบาททางการเมืองมากขึ้นเนี่ยกลับมามีบทบาททางการเมืองน้อยลงกว่าที่ควรจะเป็น นะครับตรงนี้เองเนี่ยทำให้จอมพลถนอมเนี่ยมีความโดดเดี่ยวมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อจอมพลถนอมเนี่ยไม่สามารถที่จะร่างรัฐธรรมนูญ ที่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง อย่างที่ตัวเองสัญญาเมื่อตอนที่รัฐประหารภายหลังรัฐประหารในปีพุทธศักราช 2514 เนี่ย อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็เลยทำให้เวลาที่นิสิตนักศึกษาและประชาชนเนี่ยออกมาขับเคลื่อนไหวที่จะต่อต้านจอมพลถนอมเนี่ยจอมพลถนอมเนี่ยได้รับความสนับสนุนเนี่ยจากภาคส่วนอื่นๆในการที่จะต่อกรกับเหล่านิสิตนักศึกษาปัญญาชนและก็ประชาชนเนี่ย น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับซึ่งในที่สุดแล้วเนี่ยก็เลยนำมาสู่เหตุการณ์วันที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2516 นะครับซึ่งจอมพลถนอมเนี่ย ได้ต้องลงจากอำนาจนะครับแล้วก็เป็นการปิดฉาก นะครับระบอบสฤษดิ์ถนอมซึ่งได้เริ่มต้นขึ้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2500 นะครับ จน มาถึงปีพุทธศักราช 2516 เป็นเวลายาวนานถึง 16 ปีแต่ในที่สุดแม้กระทั่งใช้เวลาลงหลักปักฐานถึง 16 ปีเนี่ย ระบอบทหารสฤษดิ์ถนอมเนี่ยก็ยังถึงจุดที่สิ้นสุดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามามองเปรียบเทียบกับสถานการณ์ในปัจจุบันนี้นะครับสิ่งที่เราน่าจะต้องจับตาดูนะครับก็คือว่าในท่ามกลางความวุ่นวายของพรรคพลังประชารัฐ ที่เกิดขึ้น นะครับโอเคว่าในตอนนี้เนี่ยพลเอกประวิตรเนี่ยอาจจะสามารถที่จะเข้าไปควบคุมพรรค ได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเชื่อกันว่าพลเอกประวิตรเนี่ยยังมีสัมพันธ์อันดีเนี่ยกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็อาจจะช่วยทำให้สถานการณ์สงบ ไปได้ในระดับหนึ่งแต่ว่า ถ้ายิ่งมีการเลือกตั้งมากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่ง พรรคพลังประชารัฐเนี่ยชนะได้เสียงมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย น่าสนใจนะครับว่าอำนาจต่อรองนะครับของฝ่ายที่เป็นฝ่ายข้าราชการทหาร นะครับอย่างเช่นพลเอกประยุทธ์หรือแม้กระทั่งพลเอกประวิตรก็ตามเนี่ย มันจะมีมากเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าอำนาจต่อรองของทางฝ่ายการเมืองเนี่ยมันจะมีมากขึ้น ไปเรื่อยๆเหมือนกับที่คุณธรรมนัสเนี่ยได้สะสมกำลังอำนาจเนี่ยขึ้นมามากขึ้นนะครับแล้ว พลเอกประยุทธ์เนี่ยจะยอมที่จะแชร์อำนาจเนี่ยกับบรรดานักการเมืองเหล่านี้หรือไม่ นะครับถ้าไม่ยอมแชร์อำนาจเนี่ยจะมีวิธีทางใดในการรวบอำนาจคือจะทำการรัฐประหารตนเอง นะครับหรือการบริหารโดยใช้พรกฉุกเฉินต่อเนื่องยาวนาน หรือเปล่า นะครับหรือว่าจะใช้วิธีไหน นะครับแล้วการที่จะรวบอำนาจกลับมาที่ตัวเองเนี่ยจะผลักทำให้คนที่ยังร่วมมือกับตัวเองอย่างเช่นบรรดานักการเมืองต่างๆหรือว่าข้าราชการต่างๆเนี่ย หลุดวงโคจรแห่งอำนาจออกไป เนี่ย เหมือนกับที่เกิดขึ้น หลังการรัฐประหารตัวเองของจอมพลถนอมหรือไม่ นะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยสถานการณ์ทางการเมืองมันจะพัฒนาไปทางไหน นะครับซึ่งผมเองเนี่ยผมก็ไม่ใช่หมอดู นะครับเพียงแต่ว่าผมก็เอาประวัติศาสตร์เหตุการณ์ทางการเมืองในอดีตเนี่ยมาบอกเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเพื่อที่จะเป็นแนวนะครับให้ท่านผู้ชมรายการเนี่ยได้พิจารณาดูนะครับซึ่งสำหรับรายการในวันนี้นะครับก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับก็ ก่อนที่จะจบนะครับผมก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับท่านที่ไม่ได้ดูตอนต้นรายการนะครับว่าตอนนี้เนี่ย ทาง เรือนจำเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ให้ เยี่ยมแกนนำได้ก็ตามแต่ยังอนุญาตให้เขียนจดหมายเข้าไปหาแกนนำได้นะครับโดยให้เขียนระบุชื่อนามสกุลของแกนนำอย่างเช่นนายแพทย์เหวงโตจิราการนะครับคุณวีรการมุสิกพงศ์คุณณัฐวุฒิใสเกื้อคุณวิทย์ภูแถลงพัฒนาภูมิไทย นะครับ แล้วก็เขียนส่งไปที่33เรือนจำพิเศษกรุงเทพ นะครับ แขวง ขออนุญาตนะครับแป๊บหนึ่งขอ ดูเปิดรายละเอียดอีกทีหนึ่ง นะครับ แขวงลาดยาว เขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร 10900 นะครับลืมบอกไปว่าต้องระบุ ท้ายชื่อนามสกุลด้วยว่าแดน 2 นะครับโดย ข้อความเนี่ยยาวไม่เกิน15บรรทัดไม่เกิน1หน้ากระดาษ A4 ใช้ถ้อยคำที่สุภาพไม่รุนแรงไม่หยาบคายไม่ขัดต่อศีลธรรม นะครับแล้วก็ไม่ขัดต่อกฎหมาย นะครับแล้วก็ท่านไหนมีจดหมายที่คิดว่าน่าสนใจเนี่ยสามารถที่จะถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้แฟนเพจของนายแพทย์เหวงโตจิราการหรือทาง UDD News ก่อนนะครับถ้าเราเห็นจดหมายแล้วมัน น่าที่จะเผยแพร่เพื่อให้ท่าน แฟนเพจท่านอื่นได้ดูกันด้วยเนี่ยก็จะได้ขออนุญาตเอามาลงทางเพจต่อไป นะครับก็ในวันนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับส่วนในวันอื่นๆเนี่ยถ้าผมมีโอกาสวันไหนอาจจะเป็นช่วงเช้าหรืออาจจะเป็นช่วงกลางคืน นะครับผมก็จะขออนุญาตนะครับมาจัดรายการแทนคุณพ่อก็คือนายแพทย์เหวงโตจิราการอีกทีหนึ่ง นะครับก็ในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ